Sorry ass.
โอเคก็กราบสวีดัสสวัสดี พี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ONMYOJI นะครับ เกมนี้เป็นเกมเก่าที่ยังน่าเล่นอยู่นะ ก็จะหาเกมเก่าๆที่ว่ามันยังน่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยสไตล์พวกนี้มาเล่นนะ ก็วันนี้นะครับก็จะพามา รีวิวพร้อม ดูว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างนะฮะ อันดับแรกเลยเราไปดูที่ร้านค้ากันก่อน ก็เกมนี้ก็นานมากแล้วนะที่ว่าไม่ได้เล่นเลย ตั้งแต่เล่นเมื่อปี ก่อนซีซั่นก่อนๆก็แค่ครั้งหนึ่งมั้งแล้วก็มาเนี่ยเพิ่งกลับมาเล่นก็เลย มาดูกันก่อนว่ามีอะไรใหม่ๆบ้าง แต่ที่สำคัญเลยที่ใหม่ๆใหม่แน่นอนคือน่าจะเป็นตัวละครตัวใหม่ที่ผมซื้อไปแล้วนะ นี่ไงโอโรจิ เป็นตัวละครตัวใหม่เลยที่เพิ่งเข้ามานะ พร้อม skin นะที่ผมซื้อไปอ่ะอันนี้ขาด skin นี้ skin เดียว นี่คือ skin เดิมนะ นี่เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งคิดว่าน่าจะมาหลังละมั้งมาพร้อมๆกันแหละก็คือตัวนี้ ชื่อว่า <coughs> อินเลียวนะฮะตัวนี้ ไปเราจะไปทดลองกัน ว่า เราฝีมือเล่นจะเป็นยังไง เพราะว่าเกมนี้ก็ไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะ โอ้โห ดูดิไม่ได้เล่นนานแล้วอะ ไปเราไปลุยกันดีกว่าเราจะไปลงแรงเลย ก็ตอนนี้กำลังหาผู้สนับสนุนนะครับเกม ONMYOJI นะ ว่ามันหาร้านเติมยากมากอะเกมเนี้ย เป็นเกมที่หาร้านเติมยากเหมือนกันนะ คิดว่า เนี่ย ถ้าเราเติมก็ ถามว่า คุ้มไหมมันก็ระดับหนึ่งแหละสำหรับคนที่ติดONMYOJIนะที่ว่าคนเก่าๆเล่นกันเยอะ ว่าอันนี้มันเป็นเกมเก่าแล้วก็ เรากลับมาเล่นใหม่ ก็คือมันมีอะไรใหม่ๆเยอะ อย่างตัวละครอะไรอย่างเงี้ย แต่เกมเนี้ยเป็นการเกมที่รอนานมากอะ อันนี้คือตัวละครที่ผมมีนะ มันก็เป็นเกมเก่าที่แบบ เอามาเล่นใหม่อะไรประมาณนี้แหละ อย่างตัวเนี้ยที่ผมเล่นเลยนะ แล้วก็แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นบ่อยเท่าไหร่ เป็นตำแหน่งก็ประมาณ top กับ jungle อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนเป็นพวก fighter อะไรอย่างเงี้ย ผสมสายฟาร์ม อีกตัวก็จะเป็น support นะ ที่ผมจะเล่นบ่อยๆ เป็นตัวบาเกตดูจิระ จะเป็นสาย support ตอนนี้ก็ ถามว่าเล่นบ่อยไหมก็ระดับหนึ่ง หาห้องมันนานเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวลองหาใหม่ เราจะลองหาห้องใหม่ เกมมาเล่นไม่นานหรอก แต่ว่าหาห้องอะนานมากเกมเนี้ย นี่ไง โอโรจิ โอเคมาแล้ว เรามาดูกันว่าจะแพ้หรือจะชนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นมาก็ หลายปีเหมือนกันเกมนี้ ตั้งแต่มาก็เล่นแค่ครั้งหนึ่งมั้ง ครั้งสองครั้งเอง มา เรามาดูก่อนว่าใครเล่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมเล่น mage ก็ได้ mage น่าจะง่ายสุดแล้วแหละ ถ้าให้ผมเล่นอะ คิดว่านะ mage น่าจะง่ายสุด เราจะใช้ การทดลองฟรีดีไหม คิดว่า ไม่ต้องหรอก นี่คือร่างต้นมันก็อยู่สวยอยู่แล้วนะ ถ้า late game ตัวเนี้ยถือว่าโกงนะ คล้ายๆกับทูเลนอะใน ROV อะ ก็เหมือนกับทูเลนเลยตัวเนี้ย แล้วก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆตรงนี้ เวลาเรากดเห็นไหมมันจะมีตัวละครขึ้นมา เนี่ยเห็นไหม ก็คือทีมเรากดมันจะมีตัวละคร ขึ้นมาอย่างนี้ โอ้โห เจออะไรเนี่ย เจอ ลูเคีย ฟูจิกิ ลูเคีย แต่ mage ดูแล้วน่าจะเจอ ตัวนี้แน่นอนเลย ถ้าจะไม่ผิดนะมันเป็น mage ฟาร์มด้วยอะไรอีกอะ ฝั่งเราก็ใช้ย่อยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเล่นดีเปล่า นานมาก บอกเลย หน้าโหลดอ่ะนาน ช่วงนี้ก็ซีซั่นของ ซีรีส์ของ Call of Duty Mobile ก็น่าจะ หยุดพักไปก่อนแป๊บหนึ่ง ขอ หา ช่วงใหม่อยู่ ตอนนี้น่าจะทำช่วงแบบไอ้นี่แล้วแหละมั้งอะไรนะ เกมเก่าที่น่าเล่นอะไรอย่างเงี้ย โอเคมาแล้วมาแล้วไปเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ช่วงเกมเก่าที่น่าเล่นอะไรอย่างนี้ดีไหม น่าทำน่าทำน่าทำเกมเก่าที่น่าเล่น แล้วก็ stream อาจจะเพิ่มวันนะ คิดว่าน่าจะเพิ่มวันอีกสักหน่อย โดนเหมือนกัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตัวนี้ก็ถือว่าเจ็บใช้ได้เหมือนกันนะ พยายามอย่าเข้าไปใกล้มันเยอะ ต้นเกมอ่ะตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะประเภทมาแรงไหมเพราะว่าบางเราตีแล้วแบบมันบางมากเลยตีเบามากเลยตัวเนี้ย เห็นไหม เราตีเบามากเลยอ่ะ ถ้ายืนแรกอ่ะเราเสียเปรียบอยู่เหมือนกันนะ อุ๊ยอุ๊ยพลิกก่อน เนี่ยเห็นไหม ต้นเกมเราเสียเปรียบมากถ้าไม่มีเพื่อนช่วยเข้าลึกไม่ได้ ถ้าเข้าลึกมีโอกาสที่แบบว่าเราจะเสียเปรียบ เยอะเยอะมาก เดี๋ยวขอ กลับไปเติมเลือดก่อน เกมนี้ต้องรอเวล6นะถึงจะได้ ulti อะ ulti มันจะมาประมาณเวล6อะ โอเค ทีมเราได้คิวยังถือว่าดีอยู่ เวล4นี่ไม่ต้องหวังเลยว่าจะได้อะไรบ้าง เราต้องดักไว้ก่อน ต้องถอย ต้องถอยก่อน เนี่ยเป็น mage ที่โกงอีกตัวหนึ่งเลยนะ ฝั่งตรงข้ามนะไม่ใช่ ตัวนี้ถือถามว่าโกงไหมถ้าเป็น late game มาได้อยู่ late game มาไหว ถ้าเป็น late game เราสู้ได้ตัวเนี้ย แต่ต้นเกมเราจะเสียเปรียบมากเลย ต้องพยายามดูตลอดเลย เนี่ย ถึงจะมี ulti ต้องรอเวล6อะ ฟิกก่อน เห็นไหม มันเล่นเราแน่ ถ้าเราไม่อยู่หลัง support อะไรอย่างเงี้ย เราเสียเปรียบมาก เฮ้ยโดน ช่วยหน่อย โอเค พอไหว พอไหว ตัวนิดหนึ่ง ถือว่ายังพอไหว นี่ขนาดแรงโกนะเนี่ย ยังขนาดเนี่ย คิดเอาแล้วกัน ขนาดแรงโกยังขนาดเนี้ย ถอยก่อน <coughs> เดี๋ยวไปเคลียร์บนก่อนแล้วกัน เก็บลูกเคลียร์ก่อนแล้วกัน เลือดแค่นั้นมาสู้เลือดขนาดนี้ ฟิกหลบมาก่อน เรียบร้อยครับ เก็บไปอีกหนึ่ง นะ เดี๋ยวเราจะกลับไปเล่นเราละ เดี๋ยวขอวาร์ปกลับมา เป็นตัวที่ว่า late game มาดีมากเลยนะตัวเนี้ย ถ้าเล่น late game ถ้าเกิดคนเล่นเป็นอะ late game นี่คือแบบเข้ามือมาก แทบไม่ตายเลยนะ ถ้าออกของเป็นเล่นเป็นอะ อันนี้เซตของผมก็เซตตามที่ว่าอันนี้มาอย่างเดียวเลย ตามที่เขาเซตให้อะเราไม่ได้เซตแบบนี่มาไง เอาก็ได้ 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 ไม่ได้ซีเรียสเลย ลูเคียมากลาง อุ้ยอุ้ยโดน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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โดนโดน เจ็บ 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 ผมเจ็บ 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 ฮิวหน่อยก็ได้นะ มันมีฮิวอยู่ไม่ใช่หรอ อุ้ย อุ้ยโดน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  อันตียังไม่มาเลย อย่าหิว อย่าหิว โอ้โห ตายป้อม หิวเกิน หิวป้อมเกิน น่าจะทำ เดี๋ยวจะทำเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเกม ONMYOJI ดีกว่า เพราะว่าดูแล้วอะ ONMYOJI น่าจะเล่นยากอยู่เหมือนกันอะที่แบบว่าจะขึ้นไปถึงแรงสูงๆอะ แต่เกมนี้ถ้าชนะก็น่าจะขึ้นโก2ได้อยู่เลย ถ้าเล่นเป็นอะตัวละครอะถ้าเล่นฝีมือเก่งๆเลยนะก็คือแบบแป๊บเดียวอะแป๊บเดียวคือ แทบคิวได้เยอะมากอะ ตอนนี้มาช่วยเพื่อนก่อน โอเคเปิดนี้ให้ด้วย ฮิวด้วย นะ แทบไม่ต้องทำอะไรเลย เปิดแค่นี้พอ จบชนะ มาดูว่าจะขึ้นแรงไหมนะ โก2เนี่ยเห็นไหมของเรามันจะถ้าเราเล่นแบบบัฟดีๆอ่ะมันจะขึ้นไอ้นี่มากเลยนะ โอเค เนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวเอง วิลเลอร์พาร์ทก็อยากเติมนะแต่ว่าไม่มีงบเติมช่วงนี้ งบเติมวิลเลอร์พาร์ทน้อย โอเค มาดูของกิจกรรมกันก่อน เนี่ยเห็นไหมเป็นกิจกรรมของอันนี้เลยนะคือแบบถ้าเล่นครบอ่ะ เราจะได้พวกของรางวัลพวกนี้มาด้วยเป็นโปรเซสเกอร์โมจิอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยจะเป็นสำหรับพวกที่ว่ากลับมาเล่นหรือว่าอะไรประมาณเนี้ย ก็ได้ของประมาณนี้เลย โอเค ก็ คลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากช่องทาง Gapper Channel นะฮะ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ